ถ้า เราหรือนักเรียนสามารถเลือกวิชาเรียนได้ใช่ไหม มันจะทำให้ นักเรียนหรือบุคคล ที่เป็น นักศึกษาคนนั้น แบบพัฒนาฝีมือในทางที่ตัวเองถนัดทุกวันนี้นะ ประเทศไทยเราเนี่ยก็มีการเหลื่อมล้ำอยู่กันทุกวัน เห็นได้เห็นการเหลื่อมล้ำกันทุกวัน นะ สวัสดีครับทุกคนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเดอะ ภูมิ กันเหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องที่ซีเรียสนิดนึงนะก็วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของระบบการศึกษาต่างๆในโรงเรียนนะ และสิ่งที่ผมจะมาพูดในวันนี้ก็คือให้นักเรียนมาออกความคิดเห็นต่างๆที่อยากจะให้ระบบ การศึกษาในโรงเรียนเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนนะอันนี้ไม่ได้ หวัง ว่าจะสามารถเปลี่ยนแปลงได้แต่ แค่เป็นการออกความคิดเห็นเท่านั้น ก็สำหรับ ประเด็นที่ผมจะมาพูดในวันนี้ก็จะมีประมาณ สองสาม ประเด็นนะทุกคน สามสี่ ประเด็นแหละประเด็นที่ผมจะมาพูดในวันนี้นะเป็นเพียง ความคิดเห็นคนคนเดียวคือผมเท่านั้น ไม่รวมคนทั้งหมดนะ โอเค เข้าเรื่องกันเลยนะครับสำหรับประเด็นแรกที่ผมจะมาพูดในวันนี้นะครับ ก็คือเรื่องของ อ่า การเรียนวิชาต่างๆและที่ผมจะมาพูดก็คือ ให้นักเรียนสามารถเลือกวิชาที่จะเรียนได้ที่ผมเอาประเด็นนี้มาพูดในวันนี้นะครับ ก็เพราะว่า ผมลองคิดดูแล้วว่าที่จะเอาประเด็นนี้มาพูดก็ มันก็ค่อนข้างที่จะมีประโยชน์พอสมควรนะหรือว่าเป็นข้าราชการครูต่างๆนะ วันนี้ผมจะมาอธิบายให้ฟังว่าทำไม ถึงเอาประเด็นนี้มาพูดก็ที่ผมพูดเรื่องของให้นักเรียนสามารถเลือกวิชาเรียนได้ ก็คือ ถ้า เราหรือนักเรียนสามารถเลือกวิชาเรียนได้ใช่ไหม มันจะทำให้ นักเรียนหรือบุคคล ที่เป็น นักศึกษาคนนั้น แบบพัฒนาฝีมือในทางที่ตัวเองถนัดเมื่อเปิดภาคเรียนมาให้แบบปริ้น กระดาษมา เพื่อให้นักเรียนมาติ๊กว่าอยากเรียนวิชาอะไรชอบวิชาอะไร อ่าหรือว่าไม่ต้อง ไม่ต้องทำแบบนี้ทุกทุกภาคเรียนก็ได้ ทำแค่แบบ เลื่อนชั้นอะไรประมาณนี้นะ ก็ สำหรับ ข้อดีของการที่ให้นักเรียนเลือกวิชาเรียนได้ หนึ่งเลยก็คือ จะสามารถ ทำให้นักเรียนพัฒนาฝีมือในด้านที่ตัวเองถนัด ถนัดเช่น นักเรียนคนนี้ถนัดคณิตวิทย์คณิตอะไรประมาณนี้ ก็ให้ครูเพิ่มคาบเรียนวิทย์คณิตเพิ่มเข้าไปเยอะอ่าแบบเน้นเขาเรียกเน้นใช่ไหมนั่นแหละเน้นคาบเรียนวิทย์คณิตเข้าไปให้มันเยอะกว่าปกติ เช่นสัปดาห์หนึ่งคณิตมี สามคาบ ก็ให้เพิ่มเข้าไปสักห้าคาบอะไรประมาณนี้ นะ ที่ผมอยากจะมานำเสนอก็ ประมาณนี้แหละทุกคนสำหรับประเด็นแรก และสำหรับนักเรียนคนไหนที่ชอบพละ ก็เพิ่มพละเข้าไป ปกติจะมีแค่วันพุธหรือวันอังคารใช่ไหมเรียนพละ ก็เพิ่มเข้าไปให้มีสักสามคาบ อะไรประมาณนั้นนะทุกคนแต่อันนี้ก็เป็นแบบโรงเรียนรัฐบาลก็อาจจะ ไม่ได้ ไม่ได้มีงบหรือ ไม่ทำไม่ได้ขนาดนั้นอันนี้ผมไม่ได้พูดถึงความสามารถของโรงเรียนรัฐบาลนะ ผมไม่รู้จะใช้คำไหนมาพูดอ่าผมผม ผมไม่รู้ว่าจะใช้คำไหนดีนะผมก็ โรงเรียนรัฐบาลอาจจะแบบไม่ได้ สามารถทำได้ขนาดนั้นอะไรประมาณนี้แต่ก็ ถ้าแบบถ้ามันสามารถเกิดขึ้นได้นะอันนี้ผมแค่พูดในเชิงของการแสดงความคิดเห็น นั่นแหละก็สมมุติว่านักเรียนชอบวิชาดนตรีใช่ไหม ก็แบบมีกระดาษ มาให้นักเรียนติ๊กติ๊กเลยว่าชอบวิชาไหน ก็ให้เน้นวิชาที่นักเรียนชอบเพื่อที่จะได้พัฒนาความอ่าสิ่งวิชาที่นักเรียนถนัด สิ่งที่นักเรียนชอบและถนัดเพื่อให้มันยกระดับขึ้นมา อ่ะเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างอ่าสำหรับระบบการศึกษาในทุกวันนี้ละกัน ก็คือระบบการศึกษาในในทุกวันนี้ก็คือให้เรียนตามคาบเรียนปกติ อ่าผมคิดนะว่า ถ้าไม่ชอบวิชานี้แล้วไปเรียนมันจะมีสมาธิในการเรียนพอสมควรอ่าขนาดนั้นเลยเหรอ นะก็คือมันจะไม่ไม่ชอบก็คือไม่ชอบแล้วเราเราก็ไม่อยากเรียนนะ มันมันก็เลยทำให้นักเรียนอ่ะไม่ได้อะไรมันก็เป็นการเสียเวลาไปเฉยๆ นั่นแหละที่ผมอยากจะมานำเสนอก็ประมาณนี้สำหรับประเด็นแรกนะทุกคน ก็สำหรับประเด็นที่สองนะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องของครูทำร้ายร่างกายนักเรียนเอ่อไม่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 เชิงขนาดนั้นนะ ผม หมายถึงว่าครูตีนักเรียนหรือว่าสั่งสอนโดยการใช้ไม้เรียวอะไรประมาณนี้ อันนี้นะผม ผมคิดว่า ให้ตัดการใช้ไม้เรียวออกไป นะทุกคนให้เป็นการพูดกันด้วยเหตุผลดีกว่านะ อ่าอันนี้ผมจะพูดเรื่องของ อ่าเป็นความอ่าเขาเรียกอะไรเป็นเจาะลึกที่ที่ผมจะพูดแล้วกัน ก็คือประเด็นของเรื่องการตีนักเรียนเนี่ยผมจะพูดในมุมของนักเรียนนะอ่าในมุมของนักเรียนเนี่ยถ้าครูตีนักเรียนใช่ไหมปกติแล้วเด็กเด็กที่เป็นเด็กดีๆเด็กอ่าเด็กดีน่ะเขาเรียกเด็กดี จะไม่ค่อยโดนครูตีเท่าไหร่หรอกเพราะว่าก็จะเป็นเด็กดีไงไอ้ส่วนที่ส่วนที่อ่าเด็กเด็กที่แบบพวกเด็กเกเรหน่อยๆหรือว่าเกเรมาก อะไรพวกนี้ ก็จะโดนครูทำโทษหรือว่าครูตีบ่อยการตีนะทุกคนผม ผมคิดว่ามัน ไม่จำเป็นนะทุกคนเพราะว่าการตีนักเรียนใช่ไหมอาจจะทำให้นักเรียนเนี่ยแบบท้าทายครูมากขึ้นอะไรประมาณนั้น แล้วทำให้นักเรียนจากที่นักเรียนจะ เป็นเด็กที่ตั้งใจเรียนเด็กดีมากขึ้นน่ะ อาจจะทำให้นักเรียนแบบท้าทายครูใช่ไหมมันก็จะอาจทำให้นักเรียนแบบ เป็นเด็กเกเรเพิ่มขึ้นมากขึ้นอะไร ประมาณนี้แหละนะทุกคนก็ สำหรับประเด็นการครูตีนักเรียนอันนี้ ก็ถ้าใครมีความรู้หรือว่ามีเทคนิคด้านจิตวิทยาเนี่ยก็สามารถ คอมเมนต์ให้ความรู้กันได้นะ โอเคสำหรับประเด็นที่สองก็ผ่านไปประมาณนี้นะทุกคนสำหรับประเด็นต่อไปที่ผมจะมาพูดเลยก็คือเป็นประเด็นที่เพิ่งจะผ่านมา และตอนนี้ก็ไม่แน่ใจว่ายังมีอยู่ไหมนะก็คือประเด็นของ ชุดไปรเวทประเด็นนี้นะก็เป็นประเด็นที่ ดังมากๆใน ประเทศไทยในช่วงที่ผ่านมานะทุกคนสำหรับชุดไปรเวทการใส่ชุดไปรเวทจะมีอยู่สองมุมมองด้วยกัน หรืออาจจะมีเยอะกว่านี้แต่ผมไม่แน่ใจ นะ อ่ะสำหรับชุดไปรเวทสำหรับมุมมองที่หนึ่งที่คนในมุมมองที่หนึ่งจะมองกันแบบนี้ ก็คือการใส่ชุดไปรเวทไปโรงเรียนไม่ได้ทำให้เกรดเฉลี่ยนักเรียนตกนะแล้วก็การใส่ชุดไปรเวทไปโรงเรียนเนี่ยพื้นฐานชีวิตของคนเราก็ไม่เท่ากันนะสำหรับบางคนก็อาจจะมีมีมีเงินหน่อยมีตังหน่อยรวยแล้วสำหรับบางคนที่พื้นฐานชีวิตก็ค่อนข้างที่จะจนหรือว่าไม่ค่อยมีตัง อะไรประมาณนี้นะทุกคนมันก็เป็นความจริงนะก็สำหรับชุดที่จะใส่ไปโรงเรียนก็มีเยอะเลยนะมีทั้งชุดลูกเสือ ต้องซื้อหมวกซื้อผ้าพันคอซื้อวอกเกิล ซื้ออ่าไม้เขาเรียกไม้อะไรไม้ที่มันเป็น ง่ามๆอ่ะไม้แดงๆที่มันเป็นสีแดงๆอ่ะนั่นแหละ ทั้งไม้อันนั้นอีกแล้วก็อะไรอีกรองเท้า เออรองเท้าก็อาจจะเป็นรองเท้าผ้าใบแต่ถุงเท้าผู้อะไรประมาณนี้อีกนะทุกคน แล้วก็ชุดนักเรียนอ่ะก็ต้องซื้ออีก แล้วก็อ่ามันจะมีชุด วันศุกร์อีกทุกคนไม่แน่ใจว่าอ่า จะมีทุกโรงเรียนไหมชุดวันศุกร์อ่ะ นั่นแหละอันนี้ก็อาจจะไม่ได้ซื้อนะสำหรับโรงเรียนบางโรงเรียนแต่โรงเรียนบางโรงเรียนก็อาจจะให้ซื้ออะไรประมาณนี้ นั่นแหละแล้วก็มีเรื่องของชุดกีฬาเข้ามาเกี่ยวข้องอีกด้วยก็สำหรับการใส่ชุดไปรเวท อ่าไปโรงเรียนนะสำหรับมุมมองที่หนึ่งก็ คือมัน เสียค่าใช้จ่ายค่อนข้างที่จะฟุ่มเฟือยหรืออาจจะไม่ฟุ่มเฟือยอาจจะมีประโยชน์ในด้านของในด้านของการความเป็นระเบียบ แต่สำหรับ คนที่หรือครอบครัวหรือนักเรียน ที่มีพื้นฐานชีวิตที่ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่อันนี้ผมไม่รู้จะใช้คำไหนคนผมแค่ ใช้คำที่มันจะ ได้สิ่งที่เข้าใจกันนะผมไม่รู้นะว่าใช้คำนี้มันต้องมันถูกไหมมันอะไรไหมนะทุกคนนั่นแหละก็สำหรับนักเรียนที่มีพื้นฐานชีวิตที่ไม่ค่อยจะรวยสักเท่าไหร่ อันนี้มันก็ค่อนข้างมีปัญหาเรื่องของชุดนักเรียนนะการใส่ชุดไปรเวทไปโรงเรียนผมคิดว่ามันก็อ่ะอันนี้ผมพูดในมุมมองที่หนึ่งอยู่นะอย่าเพิ่งตีโพตีพายไป ผมคิดว่ามันก็ค่อนข้างที่จะ ไม่มีผลกับการเรียนนะ โอเคต่อไปผมจะมาพูดในส่วนของมุมมองที่สองละกัน อ่ะในส่วนของมุมมองที่สองนะครับ อาจจะคิดว่าการใส่ชุดไปรเวทไปโรงเรียนมัน แบบไม่มีความเป็นระเบียบ มันจะเกิดการเหลื่อมล้ำอ่ะเดี๋ยวผมจะพูดในมุมมองที่หนึ่งละกัน ทุกวันนี้นะ ประเทศไทยเราเนี่ยก็มีการเหลื่อมล้ำอยู่กันทุกวัน เห็นได้เห็นการเหลื่อมล้ำกันทุกวัน นะ อันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่ง ที่มีการพูดกัน ก็คือประเทศไทยเนี่ยมันมีการเหลื่อมล้ำกันทุกวันอยู่แล้ว เออ โอเคก็เรามาประเด็นที่สองอ่าเรามามุมมองที่สองกันต่อเลยแล้วกัน ก็มันจะเกิดการเหลื่อมล้ำเกิดการที่ อ่าเหลื่อมล้ำกัน นั่นแหละ แล้วก็มีมีความไม่เป็นระเบียบวินัยไม่มีความอ่ามีวินัยประมาณนั้น แต่ กลับมาที่มุมมองที่หนึ่ง แต่ สำหรับคนที่มีพื้นฐานชีวิตที่ อ่าไม่ค่อยมีตังค์ เขาไม่ได้คิดถึงความเหลื่อมล้ำอะไรปะอ่าขนาดนั้นหรอกนะทุกคนอ่าตังค์ที่เขาจะเอาไว้ซื้อกับข้าวซื้ออะไรต่างๆที่มันจำเป็นกว่าที่จะมาซื้อชุดนักเรียนผมไม่ได้ว่าชุดชุดนักเรียนไม่จำเป็นนะแต่มันจะดีกว่าไหมที่เราจะเอางบที่จะไปซื้อชุดนักเรียนซื้ออะไรต่างๆที่งบบางเดือนก็เป็น สองพัน นะ นั่นแหละ มันจะดีกว่าไหมที่เอางบเอางบของพวกนั้นนะไปซื้อ สิ่งที่มันประทังชีวิตหรือว่าสิ่งที่มันจำเป็นกว่านี้ไหม อันนี้เป็นเพียงความคิดเห็นผมคนเดียวไม่รวม ไม่รวมนะก็ประมาณนี้นะทุกคนสำหรับประเด็นที่สาม ต่อไปประเด็นที่สี่ก็เป็นประเด็นไป เหมือนกันนะ ก็คือเรื่องของทรงผมนักเรียน อันนี้ก็ประเด็นก็ได้จบลงไปแล้ว แต่ว่าผมจะเอายกมาพูดนิดนึงนะ ก็คือเรื่องของทรงผมไปโรงเรียนนะ อ่า แต่ก่อนนะแต่ ตั้งแต่ยังที่ไม่ตั้งแต่อ่ายังไม่เป็นประเด็นขึ้นมา ก็ให้นักเรียนตัดผมทรงนักเรียน ผู้ชายก็ทรงนักเรียน หัวเหม่งด้านข้าง ด้านหลังไว้ผมนิดหน่อยข้างบน นั่นแหละ ผู้ชายก็จับประมาณนี้ ส่วนผู้หญิงก็เห็นติ่งหู นะ อ่ะ ผมจะมาพูดเรื่องของประเด็นนี้นิดนึง ก็คือการที่นักเรียนตัดทรงผม อ่า ยังไงไปโรงเรียนอันนี้ผมในมุมมองของผม ผมคิดว่ามัน ไม่ ไม่ค่อยจำเป็นนะ ก็คือเกรดเฉลี่ยไม่ตกนะ หรือถ้าใครว่าตัดผมที่ไม่เป็นทรงนักเรียนไปเกรดเฉลี่ยตกก็ขอหลักฐาน นะ ขอเหตุผลพร้อมหลักฐาน นั่นแหละ แล้วก็ที่ผมจะยกมาพูดในวันนี้อีกข้อหนึ่งก็คือการย้อมผมไปโรงเรียน อาการย้อมผมไปโรงเรียนอันนี้ผมก็ รู้นะว่า อาจจะเกิดการที่ไม่เป็นระเบียบ <coughs> ไม่มีวินัย สำหรับมุมมองคนที่สอง ก็คือมันจะไม่มีวินัยสำหรับเรื่องของทรงผมนักเรียนนะครับ ที่ผม อ่าอยากจะ ขออ่าไม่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 ขอหรอกแสดงความคิดเห็น อยากจะแสดงความคิดเห็นนิดนึง ก็คือการย้อมผมไปโรงเรียนนี่แหละ ที่ผมพูดไปข้างต้น ผมคิดว่าอันนี้เนี่ยมันมีหลายมุมมองนะ ผมก็เลยไม่อยากพูดอะไรมากนะ มันคือคนเรามุมมองไม่เหมือนกัน นั่นแหละ ก็การย้อมผมไปโรงเรียน อาจจะเป็นด้านแฟชั่น แน่นอนโรงเรียนไม่มี การให้นักเรียนแต่งแฟชั่นไปโรงเรียน อ่า แน่นอนนั่นแหละ ตั้งแต่อ่าแค่ชุดไปรเวทก็อาจจะเป็นแฟชั่นอันนี้ก็ยังไม่ได้นะ เออก็การย้อมผมไปโรงเรียน อันนี้ผมขอปัด ทิ้งไปละกัน นะ โอเคสำหรับประเด็นในวันนี้ก็จะมีอยู่สี่ประเด็นหลักๆนะที่ผมออกมาพูดในวันนี้ออกมาแสดงความคิดเห็นในวันนี้นะ สำหรับนักเรียนหรือคนไหนที่ต้องการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับ การระบบการศึกษาหรือว่าระบบการปกครองต่างๆในโรงเรียนนั่นแหละ สำหรับใครที่อยากแสดงความคิดเห็นก็ เชิญใต้คอมเมนต์ได้เลยนะทุกคน เป็นเพียงการแสดงความคิดเห็นผมคนเดียวเท่านั้น ในคลิปนี้นะ ไม่รวมไม่มัดรวมคนนั้นคนนี้นะ โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะ สามารถแสดงความคิดเห็นได้เช่นกันนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบนะ หรือว่าถูกใจ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย